สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rocky Indie ครับ อันนี้ก็มาดูช่าง TikTok ดึงขอบยางขึ้น เหลืออยู่มุมนึงครับ ยังขึ้นได้ไม่สุดครับผม มันแคบ ตอนแรกผมว่าจะถอดคอนโซล ทีนี้ พอผม เอากระจกออก รื้อกับช่างยุทธเสร็จปุ๊บ โอ้โห คอนโซลรถหกล้อเป็นอย่างนี้นี่เอง มันยกมันต้องยกทั้งอันครับ มันเป็นโครงเหล็กยาวไปเลย สุดนู่นเลยครับ สุดซ้ายขวาเลยนะ ก็เลยแบบโอ้โห ไม่ไม่ยกแล้ว เอาไว้งี้แหละ ทีนี้หลังจากที่ ติดฟิล์มใส่กระจกเสร็จปุ๊บ ก็จะไล่ประกอบแล้วก็ ที่ อีกหลักตัวหนึ่งเลยก็คือ power ครับ power sub เครื่องเสียงเจ้าอินดี้ ถอดออกมาแล้วให้น้องครับให้ช่างหนิง ไล่ดูให้ว่ามันช็อตตรงไหนครับ ซึ่งทอทง เอาไปทำช็อตผมก็ไม่รู้ว่ามันช็อตตรงไหนเหมือนกัน นี่เมื่อวานอยู่ๆขั้วแบต ขั้วแบต ลูกฝั่งนี้ ขั้วแบตละลายเหมือนเหมือนตอนที่ ทอทงเอาไปทำขั้วเลย แล้วก็ลูกฝั่งนี้ผมเอาไป เทิร์นมาไปซื้อมาใหม่ เราก็เห็นว่าขั้วฝั่งนี้มันดีใช่ไหมครับ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเมื่อวานมาสตาร์ทมันจะ spark เฉยเลยครับขั้วสาเหตุมันเกิดจากขั้วมันเสีย นะขั้วฝั่ง ฝั่งตรงนู้นอ่ะขั้วตรงนู้นอ่ะขั้วลบน่ะมันเสีย ผมก็ไม่รู้ผมว่า สตาร์ทปึ๊กมันดังแปะ เอ๊ะอะไรวะ ผมก็เลยรีบวิ่งลงมาดูครับดับ ปิดสวิตช์เกียร์แล้วก็วิ่งวิ่งลงมาดูโอ้โหขั้วตรงนู้น ละลายนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันละลายแบบไหน นะ จะพามาดูว่าขั้วมันละลายยังไง ผมก็เลยตัดสินใจเอาแบตเตอรี่ของที่อู่มาใส่ นะครับลูกนี้ก็เอามาไว้พ่วงเลย นี่ครับ นี่ มันละลายออกงี้เลย นี่เห็นไหม เนี่ย มันละลายแบบ คือ เสียดายมากแบตใหม่ๆอ่ะซื้อยังไม่ถึงปี นะมันเป็นแบบนี้เฉยเลยครับ ขั้วก็ไม่ได้หลวมนะครับขั้วก็ไม่ได้หลวมไม่ได้นี่ มัน แปลกใจมากนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรเอาแบตลูกนี้ลงไว้ใช้งานที่อู่ ก็เอาแบตของอู่ขึ้นแต่ว่ามันลูกมันก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง นะ เรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ ทีนี้ก็ ใส่ติดฟิล์มนะครับแต่ว่าผม ของผมนี่ก็จะต้องทำไปเรื่อยๆครับ ล้างทำความสะอาดเป่าฝุ่น ภายในรื้อออกเป่าฝุ่น เช็คใหม่ให้เรียบร้อยเลย หวอก็ไม่ทำงานเนี่ย ไม่รู้เป็นไร เสียงหวอไม่ทำงานเลยครับ ต้องมาดูว่าสายไฟหลุดหรือเปล่า ข้างใน สายไฟข้างในก็ไม่ได้หลุดครับอ๋อหลุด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  เอ๊ะเสียบเข้าไปแล้วมันก็ไม่ดัง เป็นที่อะไรไม่รู้ เดี๋ยวต้องมารอ ต้องมารอดูเดี๋ยวมาไล่เช็คสายไฟข้างบนอีกครับ ไม่แน่ใจว่าสายไฟข้างบนสายกาวหลุดหรือเปล่า นะครับ ไม่ดัง เสียงอะไร ระแวงไปหมดเลยตอนนี้เสียง เมื่อวานก็พ่น เรียบร้อย อันนี้กระจกก็ เรียบร้อยครับ ฟิล์มมันโดนขอบยางครับพอมันโดนขอบยางดันขึ้น มันก็เลยย่นขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้ไม่ได้มองไม่เป็นไร มันจะมีมิชลินบังอยู่ บอกว่ามันย่นขึ้นซะหน่อย
อ๋อเดี๋ยวผมตัดต่อติดยาง
มันติดอย่างอืม
นี่แบบนี้ดิเดี๋ยวแต่งให้สวยๆเลย
เจ๊แต่งลงได้เจ๊
นี่แบบนี้ดิ ใส่แบบว่า
อืม อ๋อเดี๋ยว
แบบนี้
สร้างต็อกบอกเดี๋ยวได้ติด เดี๋ยวแต่งให้ว่าซั่นนะ อืม ว่าต้องมีแบบวัดขนาดตัดโหลด <laughs>
สวยกว่าอีก
อืมเพราะว่ามันมัน รถพวกนี้มันบ่แม่นรถที่เข้าไปติดประจำเนาะ
เขาไม่ติดเลยหรอก
อืม ส่วนมากผู้ใดติดมืดไว้ก็มืดไปเลยนะ มาต่อครับ อ่าตอนนี้ก็ใส่ฟิล์มแล้ว มัน ก็จะทำยากหน่อยเพราะว่า ตัวมือหมุนมันต้องค่อยๆมันต้องแบบ ใส่ฝีมืออีหลี ค่อยๆโยกๆมันสิเข้าล็อกของมันเอง มือหนึ่งเข้าก็ดัน ดันขึ้นให้
ดันพี่มาเลยครับ
บ่ไอเอาดันทั้งนั้นก็ได้ได้บ่
เอาพี่เอาเอาเดี๋ยว ยกยกไหมยกไหม
บ่ขึ้นเลยติ เอาแล้วสิงานเข้าแล้วพี่น้อง
เอา
นี่ครับ
ผมเห็นราคากระจกผมยังตกใจเนาะโอ้กูบ่ได้หยังเลย
<laughs> ผิดแผนที เออว่าแต่มันสนิท เออ ข้างล่างนิดๆหน่อยๆสร้างมัน ผมเป็นคนไม่ได้ว่าซีเรียสกับของพวกนี้นะครับของใช้ นะครับ ขอแค่ว่าจุดหลักๆเราอ่ะมัน มันไม่ แบบคือเอาง่ายๆว่ามันไม่ได้ไปเป้าสายตาก็พอใจแล้ว นี่เพราะการทำงานอย่างเงี้ยเรารู้ดีเพราะเราอยู่ งานบริการเหมือนกันอยู่แล้ว นะครับเพราะที่บ้านเป็นงานอู่เงี้ย แต่ว่าในการทำงานช่างแต่ละคนเขาก็มีวิธีพลิกแพลง นะครับมีวิธีพลิกแพลงกันหมดทุกคน ตรงไหนมัน ไอ้นี่นี่นี่หน่อยๆเราก็ไม่ได้ว่ากัน เพราะว่ามันทำยากครับ มันไม่ใช่ว่าจะง่ายไปหมดทุกเรื่อง นี่ เรียบร้อยนะเสร็จไปหนึ่งบ้าน นะครับ นี่ซีลกาว กันน้ำ
อืมเผื่อน้ำทะลักเผื่อยางไม่ไม่ดี
อืม แมนเกลือยางบ่ดี
เดี๋ยวดำส่วนของไหนอีก
นี่ครับ <laughs> ไว้ ลองเบิ่งโอ้
ดำลงไปเลย
ทำสวยทำสวย อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
ข้างบนไม่เข้าหรอข้างบน
ข้างบนว่าเขา
บนตุบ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 ลง
อืม
พ่นยางข้างในอีก
ฝั่งนี้ก็จะติด กระจกฝั่งนี้ครับ ลอกออกไปเลยครับฟิล์ม ไม่เอาไว้ เมื่อก่อนนี้ผมติดเองหมดเลยนะครับฟิล์มเนี่ย ผมไม่ได้ให้ใครคอยติดให้เลยผม พอดีพักพวกเป็นร้านฟิล์มเขาให้มา ผมก็เอามาติดเองครับ เพราะว่าอยู่บ้านนอกเราเราจะไปตามหาช่างมันก็ไม่ได้ อันนี้ผมผมติดตอนที่อยู่บ้านกรวดที่ผมทำคลิปลงอ่ะ น่าจะมีใครหลายๆคนที่เห็น ในคลิปนะครับที่ผมติดฟิล์ม ขนาดรถกระบะผมยังติดเองเลยไมตี้เอ็กผมอ่ะผมยังติดเอง ขอแค่มีฟิล์มไม่ลองไม่รู้ ถ้าติดแล้วเราจะรู้เองว่าเราติดสวยไม่สวย <laughs> อันนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะใส่ฝาหน้าเข้าไปครับ โอ้ยถือกาวหามเลยเหนียวตุยเลย กาวอันนี้ไม่ติดมือว่าออกครับผม โอ้ย สร้างหลายเลยเพิ่นใส่ได้ติดมือ เอาแมวนี่ขังนี้หนักกว่าเก่าอีก น้องเอ้ยกาวติดมือ โอ้ย สร้างอุตสาห์รีดไปให้ยางงามวะเอาไปยังฝากไล่มือเอาไว้
ยังปาดได้ก็ได้ครับ ได้ไปก่อนเลย
เอาละถึงแล้ว ต้องใส่เข้าไปที่ที่ได้นะ แต่มันบ่เข้า โอ้ หลงอีกแล้ว เอาว่าอยากใส่อยากใส่ ยังไงล่ะ ใส่ดีหลายติดมือซะ
อีกจะพี่ ไป
ติดมือซะ วันอาทิตย์ก็มีที่นี่แหล้วมาขายน้ำเลย เดี๋ยวมาขายน้ำวันอาทิตย์เว้ย เขารอน้ำซ่าไว้ที่มันขึ้นแล้ว เขามีเวลามากินน้ำหวานเลย วันฝืน วันเห็นเรา โอ้ยไง
เรียนด้วยกันนะ แบบ บ้านหลัง บ้านไหนหยอก เพื่อนบ่ บ่เพื่อนบ่ อะไร เอาความเพื่อน
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ นี่ พามาดูอันนี้ก็จะติด อ่า ฝั่งโน้นก็ โน่นครับ เรียบร้อยไปหนึ่งบาน นะ เสร็จไปหนึ่งบานนะครับผม ติดฟิล์มใหม่ๆก็จะเย็นฉ่ำลำน้ำมูลหน่อย พอผ่านไปสักปีหนึ่ง มันก็จะเริ่มอุ่นขึ้นครับทีนี้ <laughs> บรรยากาศมันก็จะอุ่นขึ้นครับหลังจากอุ่นขึ้นพอเข้าปีที่สองปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น อบอ้าวนิดหน่อยครับ ปีแรกนี่ก็จะเย็นฉ่ำเลย อืม อืม มัน เราเปลี่ยนฟิล์มไปเราก็จะได้มองกระจกง่ายๆครับมอง ดูแบบสบายๆหน่อย ไม่งั้นมัน พอฟิล์มมันไม่เหมือนกันแล้วมันหลอกตาครับเวลามองหลอกตา มองออกไปข้างนอกแล้วมันไม่สว่างไม่ใส นะ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องมา ขออนุญาตไล่ประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ